ค่ะก็ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติเพื่อเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องภายหลังการปลดล็อกกัญชากัญชงนะคะนนท์นายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานค่ะขอเรียนเชิญเภสัชกรกิจโชติการเภสัชกร
ของการจัดอบรมพอสังเขป ณ ปัจจุบันกัญชากัญชงไม่ถือเป็นยาเสพติด พืชดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันปลูกกัน หรือทางเว็บไซต์ที่เรารับแจ้งไปนะครับ กัญชากัญชง จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ยกเว้นสารสกัดที่มาจากเมล็ดที่
มากมาย นะครับ ในเชิงของทางสื่อเองเนี่ยประเด็นที่เขาพยายามจะเล่นในเรื่องเกี่ยวกับกัญชาก็พวกเราทุกคนมาพูดคุยนะครับได้มาพบปะพวกเรากันเพื่อจะพูดคุยกันว่าเราจะดำเนินการยังไงดีต่อเรื่องงานกัญชาทางการแพทย์ 2 เรื่องของกัญชาเพื่อเศรษฐกิจ นะครับสองเรื่องนี้เป็นเรื่อง
คุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขจึงต้องมีการจัดอบรม พัฒนาศักยภาพพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อซักซ้อม
มองหน้ามองตาไปก็คุณไม่ถึงครึ่งนะพี่เล็กนะหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชสาธารณสุขของโรงพยาบาลดีใจครับนะครับที่ได้มีโอกาสมาเปิดการประชุมในวันนี้นะครับจริงๆงานของเภสัชเนี่ยน้อยครั้งมากนะที่ได้ยกเว้นสารสกัด THC ที่มี มากกว่า 0.2% โดยน้ำหนักใช่ไหมครับน่าจะ ที่มีปริมาณความเข้มข้นมากกว่า 0.2% เท่านั้นเอง ปัญหาคือ เราจะรู้ได้ยังไงเจ้าพนักงานของอย.หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะ ก็เริ่มจะทำให้เกิดความต่อรัฐสภา นะครับก่อนหน้านั้นไม่พูดนะครับอาจจะมีพรรคการเมืองนะครับพูดบางพรรคว่าก็จะสนับสนุนเรื่องการจากการเจ็บป่วยจากความรุนแรง การใช้กัญชาทางการแพทย์อีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของแผนแพทย์แผนปัจจุบัน
เชิญค่ะ
เราได้นำกัญชาขึ้นมาไว้บนดินนะครับโดยนโยบายของทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านปลัดกระทรวง ก็นั่นหมายความว่าเราเปิดเสรีนะครับปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราคาดหวังว่าเราจะนำใช้กัญชาในทางการแพทย์รวมถึงอาจจะมาช่วยบางส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ดี แต่ข้อห่วงกังวลของเราก็คืออาจจะมีบางท่านไม่ได้ใช้ในทางการแพทย์ ไม่ได้ใช้ในทางเศรษฐกิจ หลายภาคส่วนอาจจะมาใช้ในเรื่องของการสันทนาการ ซึ่งไม่ใช่จุดประสงค์หลักของที่กระทรวงสาธารณสุขต้องการเลย และสิ่งที่น่ากังวลก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยยากัญชาเองเนี่ยเมื่อใช้ในที่ไม่ใช่ทางการแพทย์แล้วเนี่ย อาจจะเกิดผลข้างเคียงนะครับ ถ้ามาใช้ในทางสันทนาการเนี่ยอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี กลุ่มหญิงตั้งครรภ์ กลุ่มที่มีโรคปัญหาโรคจิตอยู่แล้ว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องห้ามเลย ไม่ควรจะใช้กัญชาในเรื่องของการสันทนาการเลย นะครับ กลุ่ม อื่นนะจริงๆก็ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้ในเรื่องของการสันทนาการ เพราะเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายหลักของกระทรวงสาธารณสุข